สองสามมื้อมานี้อากาศบ้านเฮาก็เริ่มเย็นลงแล้ว เช้าของมื้อนี้ก็จะเป็นเช้าวันพุธ เฮาก็ได้อาบน้ำแต่งตัวให้อีน้องนาขวัญไปโรงเรียนเสร็จเรียบร้อย หลังจากที่ส่งอีน้องนาขวัญไปโรงเรียนแล้วกลับมาก็ฟ้าวมาอาบน้ำสระผมเลย เพราะว่าคันสายมาจั่งซี้มันก็สิขี้คร้านอาบนั่นแหม คันบ่ฟ้าวอาบแต่เช้าพู้นเด้อ เที่ยงพู้นล่ะจั่งสิได้อาบค่ะพี่น้อง พอแต่เฮาอาบน้ำอาบในเสร็จเรียบร้อยเฮาก็ฟ้าวออกมาท่งเลย เฮาก็ได้ถือกะต่าน้อยน่ะออกมานำ เฮาว่าเฮาสิมาหาเก็บบักเขือไปขาย บักเขือที่เฮาปลูกไว้ตอนนี้ก็คือเป็นหน่วยดกแฮง แต่ว่าก็จะหน่วยบ่ค่อยงามปานใดแหม เพราะว่ามันมีพวกหนอนพวกแมลงมาเจาะ หน่วยใดที่มันพอเก็บเฮาก็จะเก็บออกให้มันเบิดเลย เพราะว่าเฮาสิหายามาฉีด ถ้าปล่อยไว้แบบนี้ก็คือสิบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง ก็จะหายาแบบว่าที่มันบ่มีสารอันตรายมาฉีดเอา พอแต่เฮาเก็บบักเขือแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้เฮาก็จะลวงมาเก็บบักเขือเทศต่อเลย บักเขือเทศนี่ก็ปลูกแบบดนแฮงค่ะพี่น้อง ปลูกตั้งแต่หน้าฝนพู้นได้ แต่ว่าก็เป็นหน่วยบ่ทันเซาพอเทื่อแหม ทีแรกก็ว่าสิรื้อค้างมันออกตั้งแต่ดนๆพู้นได้ แต่ว่าคาแต่เสียดายค่ะพี่น้อง เฮาก็เลยสิรอให้มันสุกเบิดก่อนเนาะ เฮาจั่งสิมารื้อออก แต่ว่ามันผัดบ่สุกเบิดจักเทื่อติกว่ามันเนาะ ถ้าสิปล่อยไว้จั่งซี้ก็คือสิบ่ได้ปลูกอันอื่นพอดี เฮาก็เลยสิมารื้อออกซะ พอแต่เฮาเก็บบักเขือเทศออกแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้เฮาก็จะมาทำการรื้อค้างมันออกเลยจ้า อันดับแรกเฮาก็จะมาตัดเชือกออกจากไม้ก่อนเนาะ ไม้ที่เฮามัดใส่ต้นมันนั่นล่ะ กรรไกรตัดก็บ่เข้าบ่เข้าเด้อค่ะพี่น้อง ตัดไปนำก็เจ็บมือไปนำ ทีแรกก็ว่าสิใช้เกี่ยวนั่นล่ะตัด แต่ว่าเรื่องของเรื่องก็คือหาเกี่ยวบ่พ้อค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องจำเป็นใช้กรรไกรที่บ่เข้านี่ล่ะค่ะตัดออกเอา มันก็จะรื้อยากแน่เนาะค่ะ เพราะว่าเฮาเอาไม้น่ะก่ายมัดไปทั่วทีปทั่วแดน สร้างงาบักเขือเทศมันก็ไปทั่วทีปเนาะ เฮาก็เลยต้องเอาไม้น่ะมัดค้ำไว้ แล้วแนมเบิ่งแหน่สิบ่ให้ข้อยเอาออกจั่งใด งำบักพริกบักเขือข้อยเบิดแหม ต้นก็เหี่ยวก็ตายแล้วเนาะ มันก็เบิดความงามแล้วแหล้ว พอแต่เฮาตัดไม้ออกจากต้นแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาทำการหลกต้นมันออกเลย ต้นที่เฮาหลกออกบางต้นมันก็บ่ตายเด้ แต่ว่าเฮาก็ต้องจำใจหลกออกเนาะ ถ้าเฮาสิจ่งไว้ก็คือสิบ่ได้ปลูกแนวใหม่พอดี หลกออกแล้วเฮาก็จะไปถิ่มอยู่กองขยะพู้นล่ะเนาะ เอาไว้ถ้าจูด หลกบักเขือเทศออกเบิดแล้ว เฮาก็ตั้งใจว่าเฮาสิปลูกถั่วฝักยาว ก็จะเป็นถั่วฝักยาวที่เฮาปลูกตั้งแต่หน้าฝนพู้นล่ะ ปลูกตอนนั้นเพลี้ยลงบ่ได้กินหน่วยพอหน่วยค่ะพี่น้อง แต่ว่าตอนนั้นเฮาปลูกเม็ดมันก็เหลือเนาะ เฮาก็เลยว่าสิเอามาปลูกแทนบักเขือเทศ ตอนที่เฮาปลูกหว่างหน้าฝนน่ะ เฮาก็ขุดปลูกลงดินเลยเด้ เฮาบ่ได้ปลูกใส่ถุงปลูกแสนดี แต่เทื่อนี้เฮาสิลองมาปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีเบิ่ง เฮาสิเบิ่งความแตกต่างมันเนาะ ระหว่างปลูกลงดินเลยกับปลูกใส่ถุงปลูกแสนดีมันสิเป็นจั่งใด ปลูกแบบใดมันสิตอบโจทย์ดีกว่ากันนั่นนะ พอแต่เฮาหลกต้นมันไปถิ่มเบิดแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาเก็บไม้ไปไว้ สักพักหนึ่งสามีเพิ่นก็โทรมา เพิ่นบอกว่าให้เอารถน่ะไปเติมลม เฮาก็เลยต้องปะทางนี้ไว้ก่อนเนาะ เดี๋ยวจั่งสิมาเฮ็ดต่อ นี่ก็จะเป็นบักเขือเปราะกับบักเขือเทศเนาะจ้ะที่เฮาเก็บใส่กะต่าไว้ บักเขือเทศนี่ก็สิบ่ค่อยสุกปานใดดอก คันสิเอาถิ่มก็เสียดายเนาะ เฮาก็เลยเก็บมาเบิดเลย พอแต่เฮาถือกะต่าไปไว้ศาลาแล้วแม่นบ่ บัดทีนี้เฮาก็จะมาเอารถน่ะไปเติมลม รถที่ว่านี่ก็จะเป็นรถ เอ ที วี รถขนหญ้าของเฮานี่ล่ะจ้า ก็พอดีว่ามื้อนี้ปู่เลาเอางัวไปล่ามอยู่นาเนาะ แล้วมันก็ใกล้หนองสาแหม เฮาก็เลยสิมาเปิดน้ำใส่ถังขนใส่รถไปให้กินเอา น้ำที่เฮาเปิดใส่ถังนี่ก็สิเป็นน้ำสานี่แหละจ้า ที่แรกน่ะก็เปิดน้ำประปาได้ แต่ว่าน้ำประปาน่ะไหลค่อยค่อยๆมันยากเต็มแหม เฮาก็เลยเปิดเอาน้ำสาเลย น้ำสาก็ใสดีคือกัน พอแต่เฮาเปิดน้ำเต็มถังสองถังแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะเอาฝามาปิดเลย ฝาปิดเนี่ยก็มีแนวดอกมาอย่างดีพุ่นเด้ กันน้ำเหี่ยเนาะ รถพ่วง เอ ที วี คันนี้ก็สารพัดประโยชน์อีหลี ยามนั้นก็ขนหญ้า ยามนี้ก็ขนน้ำไปให้งัว สารพัดประโยชน์อีหลีค่ะ พอแต่เฮากับสามีขนน้ำไปให้งัวแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะมาเข้าสวนต่อเลย เฮาก็จะมาหาเก็บไม้ที่เฮารื้อออกน่ะไปซันไว้ถ้าใช้เทื่อใหม่ เฮาก็จะเลือกเอาแต่ไม้ที่มันดีๆเนาะ ส่วนอันที่มันผุแล้วเฮาก็จะเอาถิ่มเลย มื้อนี้ก็เป็นอีกมื้อหนึ่งเนาะจ้ะที่ลมแฮงแฮง หากแต่ว่าก็แดดบักคักคือกัน แต่ถึงแม้สิแดดแฮงแต่ว่ามันก็บ่ได้ฮ้อนแฮงปานนั้นเด้ เพราะว่ามันมีลมอยู่เนาะ ช่วงนี้ก็จะเข้าสวนผักดู๋แหน่เนาะจ้า เพราะว่าตอนนี้สวนผักก็ยังบ่ทันเป็นรูปเป็นร่างอยู่เลย เอากระเทียมมาแต่บ้านก็โดนโพดแล้วเนาะ ว่าสิปลูกก็บ่ได้ปลูกจักเทื่อ ส่วนหอมแดงก็พวมแต่ปลูกแล้วมื้อวานนี้เอง ก็เฮ็ดผู้เดียวเนาะ ก็เลยต้องค่อยเฮ็ดไปจั่งซี้ล่ะ มื้อใดสีขี้คร้านแหน่ก็นอนเว็นซะตั่วเนาะ ไผสิมาหมั่นได้ซุมื้อแหม <laughs> หลังจากที่เฮาเก็บไม้เก็บหยังออกเบิดแล้ว บัดทีนี้เฮาก็จะเอาเสียมน่ะมาพรวนดินขึ้น เฮาก็จะมาพรวนดินขึ้นตากแดดไว้ก่อน เดี๋ยวอีกประมาณมื้อสองมื้อพู้นล่ะเนาะจ้า เฮาจั่งสิเอาบักถั่วมาปลูก พอแต่เฮาพรวนดินแล้วแม่นบ่ เฮาก็สังเกตไปเห็นต้นบักพริกสองถุงเนาะ ที่บ่ทันได้ตอกไม้ใส่ เฮาก็เลยไปหาไม้น่ะมาตอกหลักใส่ แล้วก็สิเอาเชือกน่ะมัดไว้เนาะจ้า เพราะว่าสองสามมื้อมานี้ลมแฮงคักขนาดเลย เฮาก็เลยสิมาตอกหลักแล้วก็เอาเชือกมัดไว้ บักพริกมันก็สิบ่ได้บ่หักบ่โค่น ในระหว่างที่เฮามัดเชือก เฮาก็จะเด็ดใบมันออกไปนำ เฮาก็จะตัดแต่งใบออกให้มันแตกง่าใหม่ บักพริกของเฮามันก็สิได้ดกๆเนาะจ้า สำหรับคลิปนี้เฮาก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อ เดี๋ยวจั่งมาพ้อกันคลิปหน้า สวัสดีจ้า